ความกังวลในเรื่องงานที่ค้างแต่อย่างใดทั้งสิ้น เพราะว่า ก่อนลาออกมาเนี่ยก็ได้ เตรียมการมาหลายวันแล้วนะครับ ได้เตรียมการได้คิด ตกผลึกตั้งหลายวัน แล้วก็งานอะไรที่ค้างผมก็รีบดำเนินการหมดแล้ว เพราะฉะนั้นงานที่ทำและที่ยังค้างไม่เสร็จ เท่าที่มีอยู่เนี่ยก็ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ส่วนภารกิจที่เหลือใครมาแทนหน้าที่ผมทำแทนผมก็คนนั้นก็ปฏิบัติต่อไปนะครับ
ณตอน
แนวทางการต่อสู้คดีที่ตอนนี้ให้ท่านวสันต์เป็นคนดู
ใช่ครับ <coughs> ท่านวสันต์พระพิสุทธิ์ ท่านก็เป็นทนายในคดี ท่านก็ได้วางแนวทางการต่อสู้อยู่แล้ว นะครับ
ตรงนี้คณะ
เพราะว่าโดยหลักเนี่ยทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่า ไม่น่าจะใช้เวลานานในการต่อสู้คดีครับ
ตรงนี้ทางท่านวสันต์ได้มีคณะทำงานหรือมีใครมาเสริมทีมทางท่านวสันต์ไหม
เอาท่านมีทีมงานท่านอยู่แล้วครับ ท่านมีทีมงานท่านอยู่แล้ว ท่านเป็นหัวหน้าคณะมีทีมที่ช่วย แล้วก็มีทีม ฝั่งที่ดูแลข้อกฎหมายของผมอยู่แล้วนะครับ เป็นคณะทำงานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องคดี ไม่มีความกังวลนะครับ ไม่มีอะไรหนักใจ ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลแล้วก็ในข้อเท็จจริงก็ไม่พูดอะไรมากแล้ว เพราะเรื่องนี้อยู่ในศาลแล้วครับ
ครับตรงนี้เรากังวลหนักใจหรือว่าแนวทางการต่อสู้ประเด็นหลักๆที่เราจะใช้ต่อสู้
ผมได้ชี้แจงได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนไป ทั้งพี่น้องสื่อมวลชนทุกสถาบันทุกแขนงแล้วนะครับ แล้วก็ได้กราบเรียนผ่านทาง รัฐสภาไปด้วยแล้วสภาผู้แทนราษฎรไปด้วยแล้วใน 2-3 ครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่าข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยได้กราบเรียนไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคดีเข้าสู่ศาลแล้วก็พร้อมที่จะพิจารณาในชั้นศาลนะครับ
และคดีมีความมั่นใจ
พูดอย่างนั้นไม่ได้ แต่ว่าหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดมัน ไม่มีเจตนาที่จะไปกลั่นแกล้งใครอะครับ เพราะว่าเรื่องนี้157เนี่ยมันต้องมีเจตนากลั่นแกล้งนะครับ และผม157ผมนี่ไม่ใช่157วรรคสองคือ157ละเว้นเฉยๆไม่ได้ละเว้นโดยทุจริต ที่ชี้มูลผมท่านก็ไม่ได้ชี้ผมว่าทุจริตนะครับ ท่านชี้ว่าละเว้นธรรมดาเขาเรียกว่าละเว้นธรรมดา157มี2วรรคนะครับ
ถ้าในอนาคตท่านจะได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกมันจะมีการหยิบยกเรื่องนี้มา
อันนี้เป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องในอนาคตค่อยว่ากันเอาทีละขั้นเอาทีละขั้น
ตอนนี้แนวทางการเมืองของตัวท่านเอง
กับระหว่างนี้กต5229ถึงรถด้วยครับ นะครับก็อนุญาตให้ท่านได้พักผ่อนนะครับ ชุมชน
ที่เป็นกระดานนะครับ
หลังจากนี้จะเป็นรายบุคคลรายบุคคลเชิญเลยครับเชิญเลยลงเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับรายบุคคลเลย
ได้
ชุมชนชัยมงคลครับเอานะครับใครจะบอกเป็นรายบุคคลนะครับเรียนเชิญเลย
เอาที่เป็นกระดานหมดก่อนเป็นกระดานหมดก่อน เป็นรายบุคคลเตรียมตัวนะครับ พยายามนั่งที่เก้าอี้ก่อนก็ได้นะครับนั่งที่เก้าอี้ก่อนก็ได้ไม่บอกมายืนเก้าอี้ไว้เหนื่อยกับ มาตรการนะครับรายบุคคลเดี๋ยวนะครับรายบุคคล
ไล่
เอามาถ่ายภาพเลยมา
เอาเรียนเชิญเลยนะครับ ทุกคนที่เตรียมดอกไม้ไว้นะครับที่เตรียมดอกไม้ไว้มอบได้เลยครับ นะครับ
โอเค เอา
นะครับขอเอา กดใจเสียงนะครับผมก็อนุญาตกดใจเสียง
กับพี่น้องมาให้กำลังใจกัน ขึ้นทั้งหมดแล้ว ผมไม่ต้องแรงละเอียดมากแล้วนะครับเพราะว่า ช่วง2 ปีที่ผ่านมานี่ สื่อมวลชน นะครับ เกือบทุกแขนงแล้วครับลงรายละเอียดเรื่องผม แล้วก็ถ้าพี่น้องติดตามการถ่ายทอดการประชุมสภา ผมได้แถลง นะครับ เขาชี้มูลว่าผมไม่ให้เบี้ยค่ารถเขา ที่จริงมันเหมือนกับที่บริษัทฟ้องกทม.ว่าไม่ให้เบี้ยค่าสร้างรถไฟฟ้านั่นนะครับ BTS นั่นเหมือนกัน ไม่ให้เบี้ยเหมือนกันที่จริงมันเป็นเรื่องทางแพงกันสู้กันอยู่ ไม่มีเจตนากระทำความผิด เพราะว่ามีการร้องเรียน ว่าการซื้อรถนั้นมันสุจริต เมื่อร้องเรียนกันแล้ว ก็ไปแล่ลงรอย ไปแล่ลงรอย ที่ซื้อ คนที่เรียนกฎหมายมาผมนี่จบกฎหมายจบเนติบัณฑิต จบเนติบัณฑิตไม่ใช่จบกฎหมายอย่างเดียวจบเนติบัณฑิตที่เขาอีจ่ายสอบอัยการสอบผู้พิพากษา ผมเห็นร่องรอยวันแรกก็รู้แล้วว่าการเลื่อนระยะเวลามันไม่ชอบ หมดเขตวันที่24ตามหลักกฎหมายถ้าจะขยายเวลาสื่อซองต้องขยายวันที่24ไอ้นี่หมดเวลา24แล้วขาดอายุแล้วมันมาขยายเวลาวันที่25ถือว่าเป็นการขยายเวลาไม่ชอบ
คนตกทางครับต้องกราบขอบ นะครับ ให้กำลังใจกับท่านนิพนธ์นะครับ นะครับนี่คือหญิงไทยใจงามนะครับเขาลูกช้างนำโดยคุณพรเอื้อเชื้อแหลมนะครับ นะครับขอบคุณขอบคุณยังมีอีกขนาดไหนเลยไหมครับ นะครับ ครับ เอาครับทีมที่3ประชาธิปัตย์เขต2นะครับจากหาดใหญ่นะครับเอาทีมประชาธิปัตย์เขต2หาดใหญ่เลยนะครับนะครับนะครับเรียนเชิญประชาธิปัตย์เขต2หาดใหญ่ ครับเอานะครับประชาธิปัตย์เขต2หาดใหญ่